สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ AutobahnThailand ครับผมวันนี้นะครับผมชิด Autobahn และน้องบูม Autobahn นะครับ
ครับสวัสดีครับพี่ครับ
เราจะมา present รถคันนี้เขาบอกเลยว่าคันนี้นี่เป็นรถดาราชื่อดัง
คุณเต้ยนะครับพี่
เขาเรียกครูเต้ยครูเต้ยอ่า
คุณครูเต้ยครูเต้ยนะครับ
ครูเต้ยผมทำการบ้านมาเคยเป็นคุณครูมาก่อนนะครับผม
อ๋อเป็นคุณครูก่อนเหรอครับพี่
ใช่แล้วตอนหลังนี่ผันตัวมาเขาเรียกว่า
ทำการบ้านส่งครูเต้ยเหรอพี่
ครูเต้ยเป็นคุณครูครับผม
อ๋อก็เลยทำการบ้านมาแล้ว
อ่าถูกต้อง
ว่าคือของคุณครูเต้ยแต่ไม่ได้ทำการบ้านส่งครูเต้ย
ทำกันบ้านว่าเขา โอเคครับข้ามเรื่องไปข้ามเรื่องไปนะครับผม
ขอโทษครับ
โอเคตอนนี้ก็คือเหมือน
โอเค เป็นไงบ้าง
ครูเต้ยเขาจะช่วงนี้งานยุ่งๆตอนแรกมาส่งรถแต่ว่าจะให้มารับรถจะสัมภาษณ์ซะหน่อยไม่ทันเพราะว่าเดี๋ยวจะมีทัวร์คอนเสิร์ตอีก
ครับ ใช่ ตอนแรกว่าจะให้เขา ให้เราได้สัมภาษณ์เขาสักนิดนึง
อ่าแต่จะให้ให้ร้องเพลงสักนิดนึงไม่ทันงั้นก็เดี๋ยวขึ้นรูปไปแล้วนะครับว่าคนนี้นะครับครูเต้ยที่นี่
ก็เขา แต่ว่า ตึ้ง แต่ว่าพอดีคุณคุณครูเต้ยเขายุ่งอยู่ติดภารกิจ
โอเคครับสวัสดีครับครูเต้ย สวัสดีครูเต้ยด้วยสวัสดีสวัสดีครูเต้ยด้วยครับคุณลูกสวัสดีครับ
เต้ยสวัสดีครับ โอเคต่อเนื่องรถคุณเต้ยรถคุณครูเต้ยเขาทำอะไรบ้างครับ
ก็วันนี้นะครับตอนแรกมาเป็นกันชนตัวธรรมดาก็มาเปลี่ยนเป็นตัวกันชนหน้า M สาม
M สาม ครับผม
เป็นรุ่น G เอ่อ เอฟ สามสิบ ซีรีส์ สามนะครับก็เปลี่ยนเป็นกันชนเป็นตัว
ถูกต้องครับ
M สาม เอฟ แปดสิบ แล้วก็มีเปลี่ยนทั้งอ่าเปลี่ยนทั้งกันชนหน้ากันชนหลังนะครับผมแล้วก็ยังไม่พอเพิ่มเรื่องความดุดัน
เหมือนเดะ ครับพี่ ใส่ลิ้นหน้า
ลิ้นหน้าคาร์บอนทรงเอ็ม
ทรง
สาม
เอ็ม สาม ซี เอส
ซี เอส นั่นเองโอเคก็เป็นคาร์บอนที่สวยงามผมละที่ร้านทางที่ร้านนะครับ
นั่นเองครับผม ก็ ของเดิมของครูเต้ยนี่ก็ค่อนข้างผ่านวิบากกรรมมาเยอะ
ถูกต้องครับผม
ก็คือแตกแหลกลายไปเลย
ใช่ครับผมก็เจออะไรมาเยอะเจ็บมาเยอะ
ครับผมเราก็เลยเปลี่ยนชุดใหม่อันนี้ก็จะสูงขึ้นกว่าเดิมนิดนึงแต่ว่าทรงเท่กว่า
อ่า ใช่แล้วก็ด้านหลังนะครับก็มีใส่เสริมด้วยอ่า
นั่นเอง
diffuser หลังทรง Vorsteiner
Vorsteiner ครับผมสามชิ้นใส่เข้าไป
อ่าแล้วก็มี ทำท่อเป็นทรงอ่าปลายท่อตัวใหม่ด้วยรุ่นใหม่
ไปท่อตัวใหม่ด้วยครับเป็นทรง
ของ
Emperor ของทางตระกูล C Series นั่นเองครับ
ใช่ครับ ปากจะเฉียงเฉียงหน่อย
ใช่ครับผม
อ่าแล้วก็เรายังไม่พอนะครับในการเปลี่ยนของแต่งใหม่เรายังมีการเขาเรียกว่าซ่อมบำรุง
คือ crash และก็ repair ครับผมคือเขาชนมาเราก็สามารถซ่อมได้นั่นเอง
อ่า ถูกต้องครับผม ใช่ด้านหลังตอนแรกครูเต้ยชนมาแบบว่า
ชนอะไรบ้างพี่ตรงไหนบ้างนะขออีกรอบ
ฝากระโปรงหลังบุบ
ฝาโปรงหลังปุ๊บ
บุบไปข้างหนึ่ง
ครับผม
ไฟท้ายแตก
ไฟท้ายแตกด้วย
อ่าเราก็เบิกใหม่ให้
ใช่ครับ
อ่าเป็นไฟท้าย แอล ซี ไอ ก่อน แอล ซี ไอ เราเบิกให้ได้หมดแล้วก็ซ่อมซ่อมฝาท้ายให้ด้วยทำสีใหม่
ถูกต้องครับ ตอนนี้ กลับมาเนียนกริบเหมือนเดิมแล้ว
ถูกต้องครับเหมือนรถคันใหม่นั่นเอง
นั่นเองครับกว่า
ยังไม่พอนะครับผม
กว่าจะได้ส่งงานนี้
อ่า
บอกเลยว่านาน
มีอีก เขาเรียกว่า จี ที Wing ของครูเต้ยก็ใช้มาสักพักแล้วเวลามันอ่าสปอยเลอร์มันเป็นแอ่ง
ครับ มันก็จะเริ่มเอ่
อ่าน้ำน้ำมันขังอ่ามันก็จะเป็นคราบขาวๆถูกต้องอ่าเราก็ทำการ
อตัวคราบน้ำเริ่ม เริ่มทำให้มันด้านถูกไหมพี่
repair ใหม่อ่าก็คือการพ่นแลกเกอร์ใหม่ให้มันเงาคาร์บอนมันเงาเหมือนเดิม
repair มัน ถูกต้องครับ คนยังมี repair รถจะไม่มี repair ได้ยังไง
ทำไมพอพูดถึงคน repair ผมนึกถึง
นึกถึง นึกถึงอะไร พี่
โอเคโอเคคนละเรื่องคนละเรื่องคนละเรื่อง
ไม่ได้ โอเคครับผมงั้นก็มีอะไรไหมพี่คันนี้
ก็ประมาณนี้ครับคุณเต้ยก็ขอบคุณคุณเต้ยที่อุตส่าห์เข้ามาอุดหนุนกับเรา
ครับเป็นเกียรติมากครับขอบคุณครับ
ใช่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับคุณเต้ยครับ
ขอบคุณครับคุณเต้ยครับ
โอเค วันนี้เราก็จากรถคุณเต้ยครับเราขอลาไปก่อนดีกว่าพี่ชิดฝากช่องนะพี่
ได้ครับผม โอเคก็ช่องทางเดิมนะครับใครอยากสนใจเข้ามาดูผลงาน Autobahn Thailand นะครับ Facebook ไอ จี นะครับหรือว่าจะดูคลิปต่างๆแบบสนุกสนานฮาเฮฮารื่นเริงก็จะเป็น YouTube Channel ของเราเอง
ครับผม
สำหรับใครที่อยากสอบถามเรื่องราคานะครับก็ช่องทางเดิมเลยเป็น ไลน์ แอดนะครับแอด Autobahn นะครับผมเข้าสอบถามเข้ามาได้เลยน้องบูมคอยตอบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ
มีคนตอบยี่สิบสี่ชั่วโมงครับ
โดยเฉพาะตอนกลางคืนนะครับตอนตีสองตีสามนี่จะขยันตอบมากๆโอเคไปครับผม
อย่าต่อเยอะครับเดี๋ยวเมาตอนนั้นครับ <laughs> ไม่ใช่โอเค ก็คลิปต่อไปเป็นอะไรก็เดี๋ยวฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับผมว่า อี พีต่อไปเนี่ยจะเป็นอะไรกันนะครับ
ได้ครับ ได้ครับ
วันนี้เราก็ลาไปกับรถคูเตอร์นะครับผม เอฟ สามสิบ คันนี้ดุดุสวยๆเข้มๆเจอกันเพลงฟุ๊บ
โอเค โอเคขึ้นเพลงกูเต้ยหน่อย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ